Garmin Edge ห้าสองศูนย์ เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนี่นะครับ เครื่องยังเปิดติดด้วยพลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกติ ปุ่มกดเปื่อยขาดก็จริงนะครับ แต่ลูกค้าให้ซ่อมเฉพาะที่ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ <coughs> อันนี้ก็เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ ก็ชาร์จไฟนี่นะฮะ นี่นะชาร์จไฟไม่เข้านะครับ เหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้านะครับ นี่นะครับ ไม่เข้านะครับ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ ก็เดี๋ยวทำการซ่อมนะครับ ขอบคุณมากครับ Garmin Edge ห้าสองศูนย์ เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟบนเครื่องใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาชาร์จไฟเข้าที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่นะฮะ กินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับ จากตอนแรกที่ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อสายชาร์จแล้วก็ชาร์จไฟเข้าได้นะครับ ปุ่มกดที่เปื่อยขาดอันนี้ลูกค้าก็ไม่เปลี่ยนชุดฝาหลังก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ได้เป็นที่จุดชาร์จนะครับ เป็นที่ชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดชำรุด อันนี้ก็กำลังเข้าสู่โหมดการทำงานปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็ปุ่มเลื่อนลงนะครับ อันนี้ต้องใช้นิ้วแหย่นี่นะครับ เลื่อนลง เลื่อนขึ้น ทำงานได้ตามปกตินะครับ ย้อนกลับ นี่นะครับ ปุ่มเลือกนะครับ Start นะครับ ปุ่ม Lap ปุ่ม Stop นะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติ จี พี เอส ทำงานนะครับ นี่นะฮะ ก็กดเลือกไม่บันทึกนะครับ ก็เวลากดก็จะยากแบบนี้สักหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนชุดฝาหลังปุ่มกดซิลิโคนขาดนะครับ อันนี้เชื่อมต่อสายชาร์จให้ดูนะครับ ว่าจะขึ้นสถานะการชาร์จนี่นะฮะ ก็ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ แล้วก็นี่มีสถานะการชาร์จชาร์จไฟกินกระแสไฟได้ตามปกตินะครับ ก็สามารถที่จะชาร์จไฟได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ขึ้นสถานะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ